นะเอานาคมาลงหน้าช่าง พอ ไป ลง กำลังจะเตรียมตัวเลยเนี่ย
โอ้ ลูกปืน ลูกปืนไม่ดี
ตาคะมา
แตก
นกฮากลง เอามาซ่อม มาซ่อม
ตัวเนี้ย
ไป
ฮะ
ปิด โอ้ ไอ้ถัง ลืมว่ะ
ลูกปืนตัวเนี้ยมันสามตับ เดี๋ยววันนี้
ไม่เรียก
เช้าวันลืนมา
พ่อลวดไปซื้อเลยไง แต่งตัวมาอย่างนั้นเลย แต่งตัวมา เอาไปกันหมดเลย
โอ้ย รถติดแล้ว รถติด รถหน้าไว้นะ
ไอ้ถังมานั่งงี้ ถัง ถังลูก กำลังจะไปถ่ายงานเลย พอดีเลยเนี่ย ใส่ชุดตลกไปแล้ว